โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อตอนนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหลกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ขวัดทานกับแม่มื้อเช้านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็พากันเก็บเรียบร้อยแล้วพี่น้องได้ประมาณสิบสองสอบ แล้วก็ ขวัดออกมาตื่มอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักสิได้จักสอบดอกทั้งหมดเนาะ โดย ตื่มกันให้มันหอดสิบห้าสอบพี่น้องเอ้ย พอได้ขายแล้วก็ เอาเงินไปจ่ายค่าข้าวเนาะพี่น้อง โดย มากันเลยตอนนี้แม่เพิ่นกำลังยิบ กำลังยิบเนาะพี่น้อง ใส่หน้าแล้วก็กำลังยิบเลยตอนนี้ หน้าก็งามงามพี่น้อง หลังจากที่เก็บแล้วก็แม่เพิ่นก็ขวัดออกมาอีก น้อยหนึ่งเลย ยังบ่ได้เก็บซ้ำ อากาศมันแดดแห้งเนาะพี่น้องก็เลยยังบ่ได้เก็บซ้ำ ใครแหน่ลมเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ ยังเหลือครึ่งหัวมันบาดนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าไฟมันแห้งแล้วก็ยันดับไฟมันบ่ไหวเนาะพี่น้อง พดน้ำบ่ไหว ยัน มันเกิดไฟแห้งอะไรเนาะพี่น้องก็เลยพอก่อน ขวัดได้ประมาณสิบห้าสอบก็พอเนาะพี่น้อง ตัวใส่ หายใส่สอบเรียบร้อยนี่ก็ สิบสองสอบที่ขวัดออกมาใหม่ยังบ่ได้เก็บ ลมเย็นเย็นพี่น้อง เข็มหยิบถ่านก็มีอันเดียว เสียงแบ่ผู้ใดเด้นั่นเนาะ จังหน่อยทางน้องแหล่ก็สิพาน้องๆเพิ่นเก็บน้อยเดียวนึงเนาะพี่น้องเก็บแป๊บเดียวก็แล้ว อย่าเด้ออย่าแนมเด้อ บ่ให้บ่ให้บักซุบแนมมันแนมแนมแบ่ จะไล่แบ่ข้าเจ้าเด้อ จักไผเนาะเลี้ยงแบ่เนาะ มีทั้งงัวมีทั้งแบ่ อืม ผู้เบิ่งลมพี่น้อง อ้าตัว ลมอีหลีอันนี้ คันว่าลมแห้งกว่านี้โอ้ กงใหม่กับอันนั้นไปมาแล้วตีง สั่นไปมา ทานบักงามๆโอ้ หนามัน เอาหนามันบ่พอว่าแม่สอบนี่นะ
ใช่
เด้
น้องท่านใส่
เออ
หลงแล้วจ้ะ ต้นเบิดแล้วใส่เบิดแล้ว
เออ เจ้าบริจีกสบเสือกพางนะ
บ่
อืมเอาสำนั่นแหละมันจังบ่เซล เฮาอันบ่ได้ไปซื้ออยู่บรรทัดอยู่บรรทัดแหละ ซื้อให้แม่เฒ่ามื้อนั้นน่ะเท่าใด ก้อหนึ่งน่ะเศร้าหาพันผู้ใด ตัวเสือกแดงๆหั่นเด้
เช่นเช่นมันน้อย นี่มันค่ะ
ถ่านงามงามพี่น้องโอ้ โอ้ ทางน้องลินเพิ่นก็มาแล้วบัดนี้พี่น้องเพิ่นไปตักน้ำมา ตักน้ำมาใส่พี่น้องเอ้ย กับน้องกระทิง อันนี้ก็ไล่ เห่างัวอยู่ นี่ถ่านกันยังทั้งหัวมันบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปเอามาได้ขวัด สามเถื่อ ลม กำลังหยิบหนามัน มันยามแดดก็แดดแดดพี่น้อง ใครแน่ได้อันสอบสี่สิบฐานนี่ก็ได้ ควัดขาย พอได้ใส่ขาเข่า กับแม่ ขาเข่าอยู่ตลาดห้านเก่าพี่น้องเอ้ย ที่ว่า มีผู้ใหญ่เพิ่นผากเงินมาให้ทางน้องเหล่ฮะแหละที่ว่าเพิ่นผากมาจ่ายให้น้องเหล่ เป็นนั่น
สองตัว
เป็นสองสอบเลยสอบหนึ่งกะ เท่าไรก็
เจ็ดแสนห้า
เจ็ดแสนห้าสองสอบจักรวม รวมกันจักเท่าไรเลยเนาะแม่
ล้านปลาย
อืมล้านปลาย ขายทานนี่กับบูฮูว่าจักสิได้เท่าใดเนาะ
แค่ท่านนี้จะพออยู่พอ
จ่ายเท่าละหน่อยไปหั่นแหละ บัดเราได้เงินเดือนเราก็ จ่ายนำกันนั่นแหละแบ่งกันจ่ายคันจะได้ เงินทานกะ แบ่งไปจ่ายเขาเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยก่อนก็ได้ คันเราได้เงินเดือนเราก็ ไปจ่ายคือกัน ว่าทางน้องแหล่ก็เงินเดือนยังบ่ออกพี่น้อง เฮ็ดทานไปนำคลิปไปนำเนาะพี่น้อง อยากไปเฮ็ดเวียกบ่อนอื่นกะ มันยากนำมันรถนำรางนี่แหละ มันบ่มีทุน ลงไปเวียกก็ต้องได้เติมน้ำมันตลอด แต่ขาดก็แฮ่ง แฮ่งยาก ก็เลยตั้งใจเอา เฮ็ดถ่านนำแม่ แล้วก็แบ่งไปจ่ายให้เขาเจ้า ขาเขา เก็บถ่านด้วยน้องลิ้นเด้อ หน่อยเดียวหนึ่ง ในห้านน้ำก้อนเขาจะได้จักสอบก็จะว่าแม่ หาสอบ สอบหนึ่งกับสี่สิบพัน แบ่งไปจ่าย จ่ายค่าเข้า ผ่าน เพราะว่ามันเป็นไม้ใหญ่พร้อม ทางกลางมัน ทางหัวทางกลาง แต่ว่าทางปากจูดนะ มันจากมุนฐานผัด เก็บเอาก็เก็บเอาแต่ตัวเป็นก้อน เก็บฐานน้ำเมื่อยนะครับ เก็บฐานเผื่อเอื้อยไว้ มันเรียกไว้ไว้
แป๊บนึง ได้ก็ ไปไปเก็บถ่านเลยเด้อ
ถือคนละขู่คนละขู่รถกระเบอร์ลิน
อ่ะคุณดูนะ
เสียงตู่มาแต่ซ้ายหมวนแท้ แม่ยิบทานบัดนี้ ทางน้องๆเพิ่นเก็บทานบัดนี้พี่น้อง มาพี่น้องบัดนี้ อ่ะสบายดีน้อง ลิน
ไปดี
ทานซอยกันบัดนี้พี่น้อง ลินดาวดูลิน สำนีได้บ่สามสอบ เอา บ่ฮู้น้องลินว่ะ ขวัดน้องมาตื่มกันจักได้จักสอบแล้วก็พอแล้ว เพราะว่ามันก็ขวัดบ่ได้แล้วมัน ไปทางขวัดตื่ม มันก็เริ่มมีไพ่เลยเด้ ตัวขวัดมือเช้านี่บ่ได้มีไพ่จักดีสบายพี่น้อง มีแต่ถ่าให้มันเย็นหน่อยหนึ่งแล้วก็เก็บเลย มันบ่ได้เกิดภัยเพราะว่าหลายมือเติบ ตำบิดแม่เพิ่นว่า ถ้าให้มันใหม่เบิด แต่ว่า มันบ่ทันแล้วก็เลยมาขวาดบัดนี้ ภายในแถวนี้ก็มีคนซื้อถ่านอยู่ บ่คือแถวอัน แม่เฒ่าเพิ่นอยู่ แถวแม่เฒ่าอยู่เถอะดนๆเขามาเลาะซื้อเธอหนึ่ง ภายในแถวนี้เขาเจ้าก็มีถ่านหั้นนะ เขาเจ้าก็อยากได้ถ่านอยู่ ก็เลย ได้ขายอยู่ อยู่แถวนี้ก็ได้เนาะ ไปเลาะขายอยู่ในนอกแถวอัน บรรทัดอิหยัง ยังอะน้องลินหนาเคลื่อนดำแล้วบัดนี้ เคลื่อนเป็นหอยมือ ไผทาใส่ ตัวมันยาวๆเอาไว้เห็นหนามันเด้อล่ะเด้อมันจะอึดหนามันนะ
พุ่นทั้งหัวมันพุ่นมีหลายนะ นี่แหละ
เรียกกินข้าวเช้าแล้วเนาะ
คือว่ากินหากระยาเข่านะคืออยากอีกแล้วน้องละน้อย ยังทันละอิ่ม เอ้ยบอกให้กินคือบ่กินสมกินนี่นะ
มันเบิดแล้ว
เบิดแล้วบอกออกมากินเนาะบอกกินว่า เด็กหน่อยผมกินข้าว ยังกินแล้วก็ กินหลาย มาเธอหนึ่งกะปูน สองถ้วยครึ่งผู้ มาหลาย แล้วน้อยกินข้าวมือหนึ่งจักยกละ บอกเอ้ยดู เขากำลังใหญ่เขาก็กำลังกินพี่น้องเอ้ย เขามันก็อยากตลอดไปเลยเด็กน้อย
พี่น้อยเขาสิเมื่ออาบน้ำ
งาม อาบน้ำก็เก็บฐานแล้วก่อนจากเมื่อ ไปถอกมันนี่มันเต็มเลย แม่เพิ่นก็ยิบไว้เติบพี่น้อง หากระยิบกะได้หลายสอบเลย ไม่ใช่ฮัมถอกบนได้ฮัม มันบ่อยากแน่เนาะแม่เนาะ อ่ะเอาไปถอกถอกได้บ่อาม คอยถอกได้เด้อมันเหี่ยได้ เบิ่งเอ้ยจับให้นี่เบิ่ง คอยถอก ขี้เถ้าน้ำต้องเอาลงมาเด้อ เอาแต่ถ่าน เบิ่งเอาออกก่อนมานี่ สั่นก่อน เอาทอกมานี่ อืม บ่เอาขี้ผุ่น เอาแต่ถ่าน
มันบอกว่ามันเก็บเอาบ่ นี่น่า ทำได้ก็เก็บเนาะ
ตัวใด
น้อยนี่ใช้นี่นี่นี่ค่ะค่ะ
เก็บเอาตัวเป็นก้อนน่ะล่ะ ตัวเป็นก้อนแล้วเออเอา ตัวใดมันน้อยโพดก็บ่เอา เดี๋ยวเพิ่นสิตีว่าอันฐานเฮามุน เอามันตัวเป็นก้อนนะฐานรู้แล้วบัดนี้ รู้ทั้งหัวมันใหม่ทั้งอันนี้ เบิ่งถมก่อน เออดิ ตบเอา นี่มันเริ่มใหม่มาทางขางเบื้องที่ว่าบ่ใหม่นี่พี่น้อง นี่ อ่ะโดยน้องพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้ก็ทั้งน้องเลสิขอโตลาพี่พี่น้องนี่ก่อน เก็บถ่านเรียบร้อยแล้วพี่น้องมีแต่ทั้งแม่เพิ่นยิบยังน้อยเดียวถือว่าน้องลิ้นเพิ่นเก็บให้แหละน้องพี่น้อง ถ้าน้องเลว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมคลิปของน้องเลตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ขวางโฆษณาจากคลิปนี้ทางน้องเลสิขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี